วันนี้เชฟนะครับ เชฟได้รับฝีมือจากท่านผู้บริหารนะครับ ธ.ก.ส. นะครับ
ขั่วนกด้วยเนี่ย ไก่ป่ายังบ่เฮ็ด มื้อนี้เฮ็ดนกก่อน
มีทั้งไก่นะครับ มีทั้งไก่ป่านะครับ ได้ไก่ป่า ได้หนูมาด้วย ดูบรรยากาศนะครับ นู่น เบิ่งสีสันครับ อ้วนนา พวกเจ้าว่า ไม่ธรรมดาเลยนี่
มื้อนั้นเพิ่นว่า คันไปโชคเชือกสิไปนำอยู่ เพิ่นว่า บางแลงก็เดี๋ยวกู
โอ้ ถ่ายไม่ทันครับ เกิดอุบัติเหตุเมื่อกี้ <laughs> เกือบแล้ว
เอ้ย อันนี้กำลังมีเรียนหนี
โอ้ แต่มันเชฟเรียนผมจะอยู่เลย
เอาด้วยกัน
หอม หอม หอมมากเลยครับ
โอ้ กะเพรามีการเลยคือเขาเนี่ย อ่อม อ่อมเอา
อ่อมเลยดิ
ใส่ปลาแดก บ่มีกะเพราเด้
ปลาแดก
ใส่ปลาร้า แล้วก็ใส่ นี่ มันจะเป็นกลิ่นอ่อมมาเนี่ย ใส่ไอ้ข้าวคั่ว
สุดยอดครับ ติดต่อได้นะครับ เชฟ
เออ ตรงนี้ปลาแดก
นี่เบิ่งสีสันครับ พวกเจ้าเบิ่งเบิ่ง ปวดนะ เฮ้ย
นี่แหละคือกันเนี่ย
อันเดียวกันเนี่ย
หุยหุยเลย นี่ครับ บรรยากาศครับ
เราพิเศษใส่ซอสแบบนี้
สุดยอดครับ
แกให้จ้างไปยิงไอ้ที่สภาของแกที่นั่นของแกนะ
นี่แหละ นี่ นี่บ่ธรรมดาเด้อนะ
น่าอร่อย ว่าน้ำลายแตกพี่น้องเลย
ค่อยมัน
มันนะ
โอ้
ฟังอยาก แซ่บๆ ฟังอยากทาซิมนะครับ เห็นปะ
กินคม
มานาด้วยครับนี่ ตอนนี้มานานะครับ มาแคมปิ้ง
มันเปลี่ยนนี่คือว่าเป็นหยัง
วันนี้ซิมฝีมือหัวหน้า ธ.ก.ส.
อ่อมเด้ ต้องใส่ผักเด้ อ่อมอะ
คุณนะ หอมครับ สุดยอดเลย
เจ้าพ่อตัวอยู่ตีตรงไหนน่ะ
โอ้ย ก็พ่อไปย้ำใดพ่อย้ำนั่น
นี่ครับ สีสันครับ
น้ำสากเนี่ย
พี่น้อง คุณนะ
เนี่ยตัวซ้ำเนี่ย
อีเผ็ดบ่ว่ากลาง
เนี่ยเอ็ด
บ่พริกบ่เผ็ดอยู่วะ
นี่แหละซ้ำนี่แหละ
มันแซ่บๆ อ่ะ
ผงนัวครับ
บ่มีนี่ก็บ่แซ่บ
ผงนัว ผงนัว พี่น้องเอ้ย อะไรที่แซ่บเท่านี้เนาะ
เอากินนะ